ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแคว
สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ยาสตรีเวนโลชนิดน้ำ บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะออกไปช้อปปิ้งกันที่ห้างสรรพสินค้าไม่ได้เราก็ต้องนี่เลยสไลด์ช้อปปิ้งออนไลน์กันนะคะยังไงฝากเตือนไว้ด้วยนะคะระวังมิจฉาชีพเพราะตอนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ
โอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากเลยครับอย่างล่าสุดเนี่ยนะฮะเพื่อนพี่สั่งแอลกอฮอล์มาฮะ
ค่ะ
สั่งเจลล้างมือมาแต่ปรากฏว่าเป็นอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
เป็นน้ำยาเช็ดกระจกครับ
โอ้
สีมันคล้ายๆกันนะฮะมิจฉาชีพก็เอามาหลอกขายกันอย่างเงี้ย
ต้องระมัดระวังเช็คให้ดีนะคะ
ถือว่า แย่มากเลยนะฮะ <laughs> ช่วงนี้เนี่ยนะฮะสังคมของเราเดือดร้อนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าทำและก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีกเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงนะคะทางช่อง 5 กฎหมายเลข 1 ได้เลยนะหรือว่าคิดถึงเราสองคนก็ส่งจดหมายกันมาได้เลยทางที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครปรบมือให้ถูกหวยงวดหน้านะคะ เธอเนาะเธอจากไปไกลเธอรู้หรือเปล่าใครหนึ่งคนเฝ้าคอยคิดถึงเธอ เคยไหมเคยรู้สึกอย่างฉันบ้างไหมเล่า เป็นห่วงใครสักคนเท่าชีวิต ห่วงเธอทั้งวันทั้งคืนหลับฝันถึงแต่หน้า ห่วงเธอทุกคราทุกนาที ห่วงกลัวว่าเธอพบเจอสิ่งใดที่ไม่ดี ห่วงกลัวว่ามีใครมาพรากเธอไปไม่คืน ขอบคุณค่ะ ฉัน เฝ้ารอเธอกลับมาหาเธอรู้หรือเปล่า นอนเหน็บหนาวหัวใจ ขาดใครเลี้ยวดู เคยไหมเคยรู้สึกบ้างไหมใครเขารออยู่ ลองหลับตานึกดูจะรู้ทันทีขอบคุณค่ะ ห่วงเธอทั้งวันทั้งคืนหลับฝันถึงแต่หน้า ห่วงเธอทุกคราทุกนาที ห่วงกลัวว่าเธอพบเจอสิ่งใดที่ไม่ดี ห่วงกลัวว่ามีใครมาพรากเธอไปไม่คืน น้องวิรดาวงเทวันนะคะน้องสาวของพี่กุ้งสุธิราชวงเทวันแล้วก็เป็นแฟนกับพี่นันไมทองคำด้วยค่ะ <laughs> ห่วงเธอทั้งวันทั้งคืนหลับฝันถึงแต่หน้า ห่วงเธอทุกคราทุกนาที ห่วงกลัวว่าเธอพบเจอสิ่งใดที่ไม่ดี ห่วงกลัวว่ามีใครมาพรากเธอไปไม่คืนห่วงเธอทั้งวันทั้งคืนหลับฝันถึงแต่หน้า ห่วงเธอทุกคราทุกนาที ห่วงกลัวว่าเธอพบเจอสิ่งใดที่ไม่ดี ห่วงกลัวว่ามีใครมาพรากเธอ ไปไม่ คืน ใครรักพี่นันตบมือให้น้องวิด้วยค่ะ แฟนเยอะจัง จัดผลงานเพลงสนุกๆของน้องวิเลยแล้วกันนะคะเพลงใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่าเข้าใจปะ วู้ เต้นกันหน่อยแล้วกันนะ ชะ รักก็บอกว่ารักไม่ต้องพูดมากเข้าใจใช่ไหม ห่วงและห่วงยังไงเข้าใจหรือไม่เข้าใจปะคนดี ขอบคุณค่ะ ที่ถามตลอดว่าอยู่ที่ไหนเพราะความใส่ใจห่วงใยทุกที อยากจะรู้ว่าเธอไปกับใครไปหากิ๊กหรือไม่อธิบายมาที รักก็บอกว่ารักไม่ต้องพูดมากเข้าใจใช่ไหมขอบคุณค่ะห่วงและห่วงยังไงเข้า หรือไม่เข้าใจปะคนดี ขอบคุณค่ะ แต่เช้ายันคำข้าวปลาอาหารรับชงรับทานให้ตรงเวลาก็ดีกินอยู่กินยาถ้าเธอไม่สบายเดี๋ยวเป็นไรไปไอ้ฉันก็ห่วงนะสิ รักก็บอกว่ารักไม่ต้องพูดมากเข้าใจใช่ไหม ห่วงและห่วงยังไงเข้าใจหรือไม่เข้าใจปะคนดี ฉัน มามันไว้ก่อนค่อยมาสู่ขอตั้งตาคอยรอมานานหลายปีตัวของฉันนั้นนะมันไม่เท่าไรแต่พ่อแม่ถามไทยเราไม่มาแต่งสักที รักก็บอกว่ารักไม่ต้องพูดมากเข้าใจใช่ไหม ห่วงและห่วงยังไงเข้าใจหรือไม่เข้าใจปะคนดี เข้าใจปะ มามันไว้ก่อนค่อยมาสู่ขอตั้งตาคอยรอมานานหลายปีตัวของฉันนั้นนะมันไม่เท่าไรแต่พ่อแม่ถามไทยมันไม่มาแต่งสักที รักก็บอกว่ารักไม่ต้องพูดมากเข้าใจใช่ไหม ขอบคุณค่ะห่วงและห่วงยังไงเข้าใจหรือไม่เข้าใจปะคนดี รักก็บอกว่ารักไม่ต้องพูดมากเข้าใจใช่ไหม ห่วงและห่วงยังไงเข้าใจหรือไม่เข้าใจปะคนดี ฉัน เข้าใจปะ ขอบคุณค่ะ
ลูกทุ่งสแควร์ ลานบันเทิงกลางกรุง